ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนาะมันเกิดขึ้น เราจะหลบลี้บางบางหลบหลบลี้หรือหลีกลี้ไปตรงไหน จะต้องมานั่งทบทวนว่าโอ้อันนี้ควรจะเอากายหลีกด้วยนะ <laughs> อย่าเอากายเข้าไปชน แต่บางสิ่งบางอย่างมันหลีกได้ หลีกได้ทางใจไง ถ้าเราไม่พอใจคนนี้เราเราไม่ดีใจเราไม่ปลื้มกับคนนี้เราก็ ไปปลื้มคนอื่นก็ได้แต่จริงๆก็หมายถึงว่านั่นนะคือหมายถึงว่าถ้าเรา จงเกลียดจงชังบุคคลคนนี้ บุคคลคนนั้นอาจจะให้ธรรมะกับเราก็ได้ถ้าเราคิดฉลาดใช่ไหม อืมเรามีคนโกรธก็ดีเรามีคนเกลียดก็ดีเนาะ เราจะได้ดูเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่าง แบบอย่างในทางที่ดีกับทางที่ไม่ดีอย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมต้นข้าวเพิ่แป๊บเดียวก็นั่น ออกเขาได้ออกรวงออกเม็ดมาแล้วเยอะแล้ว ไม่เกินอาทิตย์ก็ออกทั่วเต็มไปหมดเลย ต่อไปก็เห็นรวงข้าวเห็นไหม ต่อไปก็เห็นรวงข้าว เสร็จแล้วทีนี้ก็ นานเข้า เราก็จะมีความเข้าใจ นะความเข้าใจมันหมุนเวียนไปตรงไหนเป็นก็เรียกว่าอย่าเป็นลักษณะที่ว่า อย่าให้เป็นเหมือนกับมดหรือหรือตัวแมงที่มันไต่ขอบกระด้งนะ วนไป วนไปอยู่นะวนไปที่เดิม ถ้ารู้มันมันเนี่ยมันนั่นก็ลัด เดินลัดซะบ้างอะไรซะบ้างอย่างนี้เนาะ อ่าอีกอย่างก็หมายถึงว่านี่คือในส่วนหนึ่งที่เราต้อง ต้องมานั่งทบทวน ถ้าถ้าคนเข้าใจเนี่ย ถ้าถ้าเรามาทำความเข้าใจความเข้าใจตรงไหนก็เข้าใจที่ตัวเรานั่นแหละเหมือนกับหลวงพ่อพูดเปรียบเทียบให้ฟังบ่อยๆว่าเนี่ยเมล็ดข้าวเนี่ย ไม่ใช่สองเม็ดก็เต็มกระสอบก็ไม่ใช่มันต้องอาศัยมากเยอะเลยกว่าจะได้กระสอบ กว่าจะได้ตันหนึ่งโอ้เยอะ ใช้พื้นที่เยอะ ใช้หลายเม็ดด้วยใช่ไหมถ้าพูดถึงตัน มันจะถึงเป็นถึงจะเป็นตันอะไรลักษณะนี้เนาะ เมื่อเมื่อเรามาทำความเข้าใจเนี่ยทุกอย่างก็เหมือนกัน พลังแห่งคุณงามความดีก็เหมือนกัน พลังแห่งคุณงามความดีเนี่ย เราไม่ใช่ไปสะสมวันเดียวนะ เราต้องสะสมมากๆมากๆเข้า นานเข้านานเข้าอย่างนี้ วันใดวันหนึ่ง ก็มันจะเกิด มันจะเกิด เกิดอะไร มันเกิดเป็นผลดีจำนวนน้อยนี่แหละรวมไปรวมไปมันก็มากขึ้น เหมือนกับเราทำคุณงามความดีแล้วก็ไม่ใช่ไปโบกมือลาคุณงามความดีนะ คุณงามความดีก็ฝังในจิตในใจของเรา แล้วเสร็จแล้วทีนี้ คนอื่นก็ชื่นชมเราเราก็ชื่นชมตัวเองได้ แล้วก็สาธุให้ตัวเองได้อนุโมทนากับคนคนอื่นคนอื่นก็อนุโมทนากับเรา เราอย่าไปลิ อย่าไปคิดนั่นนะบางคนไม่ไม่ได้เป็นโดยขันธสันดานนะบางเรื่องนะ บางเรื่องเนี่ยมันมันมันเป็นเพราะหนึ่ง มีแบบอย่างที่ดี อย่างพ่อแม่เรา เป็นพ่อพิมพ์เป็นแม่พิมพ์ที่ดี แม่พิมพ์แท่นแรกด้วยแต่ถ้าพูดถึงตามหลักแท่นที่สองก็บอกครูอาจารย์ เป็นครูเป็นอาจารย์ของเรา เหมือนกับเป็นพ่อแม่คนที่สองนี่เป็นต้น ตอนแรกเราอาศัยใครเราเกิดขึ้นมา อาศัยพ่ออาศัยแม่ อาศัย หลายๆสิ่งหลายอย่าง เราถึงจะเจริญเติบโตขึ้นมาได้ ถ้าเขาปล่อยทิ้งโอ้ เมื่อเห็นเคยเห็นไหมเคยได้ยินไหมล่ะก็ไปทิ้งตามถังขยะเขาไปทิ้งโน่นทิ้งนี่ เมื่ออื่นคนไปเจอเขายังไม่สิ้นชีวิตเขาก็เอามาคนมีน้ำใจใช่ไหมล่ะ เอามาเลี้ยง เอามาดูแล แต่บางที่ช่วยไม่ได้แล้วมันไม่ทันแล้ว หมดขึ้นตาแล้วก็จบแล้วทีนี้ใช่ไหมล่ะสิ้นใจแล้ว แล้วทีนี้ถ้าพูดถึงแบบ มันกับใบไม้ บางทีใบอ่อนมันยอดมันแท้ๆเลย บางทีก็ตัวมดบางตัวอะไรบ้าง เนาะ ตัวมดบางตัวอะไรบ้าง ก็ไปกัด มันก็ร่วงมาก่อน ร่วงมาก่อน ก่อนอะไรก่อนใบที่มันเกิดก่อนเราอย่างนี้เป็นต้น ใบไม้เนี่ยถ้าดูเป็นธรรมะแล้วก็ดูออกอยู่นะ ตรงเนี้ยมันเกิดก่อนเกิดก่อนนะโน้นตัวนี้ กิ่งมันก็เหมือนกัน กิ่งนี้เป็นกิ่งแรก แต่ภาษาบ้านเราเรียกว่างาเข่ามันงาแหลกมัน ถ้าเป็นคนก็หมายถึงว่าคนนั้นเกิดก่อนตระกูลนี่คนนั้นน่ะ เป็นคนใหญ่กว่าเขาเป็นคนมาก่อน คนมาก่อนทำดีอยู่ก่อนก็ย่อมดีใช่ไหมล่ะแต่ถ้าคนมาก่อนทำชั่วอยู่ก่อนมันจะดีไหมมันก็ไม่ดีอ่ะคนมาทีหลังก็ทำดี รุดหน้าไปนู่นแล้วเขาแซงไปข้างหน้าแล้ว เหมือนกับที่หลวงพ่อเปรียบเทียบให้ฟังเรื่องการศึกษาเล่าเรียน เราศึกษาเล่าเรียนมันมีหลายขั้นตอนถ้าทาง ถ้าทางธรรม ก็มีปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเรียนดีไหมดี การเรียนทำให้คนฉลาดใช่ไหมแต่ถ้าพูดถึงตามหลัก ถ้าเรียนเฉยๆทีนี้ มันก็เปรียบเทียบกันว่าเรียนเฉยๆ มันก็เปรียบเทียบเหมือนกับ ทัพพีหรือกับหม้อหรืออะไรนะกระทะอย่างเงี้ยตะหลิวอย่างเงี้ยมันไม่รู้รสชาติของแกงนะ จะผัดหวานมันเค็มอะไรก็ช่างก็ไม่รู้รสชาติ แต่เขามีหน้าที่ตรงนั้นเท่านั้นเองก็เหมือนปริยัติ ไม่ได้มาปฏิบัติ ขณะที่มาปฏิบัติเนี่ย เราถามต่อว่าได้ผลจากปฏิบัติหรือยังอย่างเป็นต้น คำว่าศีลสมาธิปัญญาศีลมีศีลเบื้องต้น ศีลบางคนยังไม่มีเลยอย่างเงี้ย ศีลก็เปรียบเทียบมันกับศิลาศิลาแปลว่าแท่นใช่ไหมแท่นศิลาอาจแท่นใหญ่เลยหนักแน่นโอ้หนักแน่น อันนั้น เทียบเหมือนกับแท่นศิลา และอย่างไม่ถึงว่าเรามีพื้นฐานฐานแน่นแล้วถ้าฐานเราไม่แน่นลองดูดิ ถ้าฐานไม่แน่น เราลองปีนขึ้นไปลองดูดิถ้าฐานมันไม่แน่น อืม เราก็แยกแยะได้ถ้าเราขึ้นต้นมะขามอย่างนี้ต้นเนี่ยมันเหนียว มันเหนียวหนึบกว่า เราไปขึ้นต้นงิ้วลองดูดิ ต้นงิ้วลองดูดิมันก็เปราะกว่ากันเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างนี้เท่านั้นเองเราจะเลือกเอาแบบไหน ถ้าเราขึ้นต้นถ้าเราไปขึ้นต้นงิ้วหลวงพ่อไม่ได้เปรียบเทียบไปเป็นนั้นไปปีนต้นงิ้วใน ลงกระทะทองแดงนะเปรียบเทียบเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าไปต้นงิ้วมันก็มันยังไม่เหนียวพอใช่ไหม กิ่งมะขามเหนียวกว่า กิ่งเล็กๆเราก็ไปได้ อ่าแต่ถ้ามันผุมันพังมา มันก็ไม่เหนียวทั้งหมดนั่นแหละถ้ามันผุมันพังมา มันผุเหมือนกับชีวิตของเรา แล้วทีนี้ปฏิบัติเข้าใจเรื่องการปฏิบัติ ได้ผลจากการปฏิบัติแล้วเกิดปฏิเวธทีนี้ก็มารู้เท่าทันความจริง รอบรู้ในกองสังขารอย่างเงี้ยสังขารเรามีอะไรบ้าง หลวงพ่อนั่งอยู่ตรงนี้ตอนนี้เขายังปองดองสามัคคีกันอยู่ ธาตุขันธ์เขายังเขายังสามัคคีกันอยู่ ถ้าธาตุขันธ์ไม่สามัคคีกันเมื่อไหร่ก็ไปแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าวันนี้โอ้ยรู้สึกว่า จะฉันข้าวไม่ได้ทานข้าวไม่ได้มันปฏิเสธเราแล้วใช่ไหมปฏิเสธแล้ว เราก็ต้องคิดถึงหักลบกบนี่โอ้เมื่อวันก่อนก็ยังกินดีๆอยู่เลยวันนี้ทำไม กินข้าวไม่ได้ไม่อร่อยเลยวันนี้นอนไม่หลับเลย เพราะสังขารร่างกายต้องการพักพักผ่อน ก็มียืนเดินนั่งนอนนั่นแหละใช่ไหมเหมือนกับลูกหลานเราเนี่ยลูกหลาน เวลาเรียนเราก็ตั้งใจเรียนถ้าตั้งใจเรียนมันก็ดีแล้วเข้าห้องเรียนก็ใส่ใจศึกษาเราเรียน ไปอยู่บ้านก็ค้นคว้าเขาเรียกค้นคว้าไขว่คว้าเพิ่มเติม มันก็ไปกันได้ แต่บางคนเข้าห้องเรียนก็ไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจเรียน ไม่อยากเข้าห้องเรียนห้องเรียนเลยซ้ำไป ถ้าเรามาเรียนเกียรติชีวิตของเราลองดูทีทีนี้เกียรติชีวิตของเรา พ่อแม่เราไปไหนแล้วเนาะ บางทีคนข้างบ้านไปไหนแล้วเนาะ บางทีคนรู้จักกัน เป็นเพื่อนเป็นสหายกันเอาเข้าไปซะแล้ว พญามัจจุราชคือความตายฉุดออกไปซะแล้วอย่างเงี้ย เราจะไปขอร้องไปกราบไปไหว้เนี่ยมันจะได้ไหม มีเงินไปซื้อยังไม่ได้อีก ซื้อไม่ให้เพื่อนตายจากเราที่สุดของมันแม้แต่เราก็เช่นกัน เราจะไปซื้อไม่ให้เจ็บไม่ป่วย ไม่ได้ ไม่ได้เลย มันก็ป่วยเข้ามานี้นะแล้วโควิดทีนี้โควิดนี่มันโอ้โหไม่ธรรมดาเนาะ แล้วขณะที่ไม่มีโควิดเนี่ยคนตายเยอะมันก็ตายตายเหมือนกันนั่นแหละ ถ้ารายงานเรื่องตายทุกวันทุกวันรวมทั้งโควิดด้วยอะไรด้วยเนี่ย มันจะเยอะไหมก็เยอะ หลักคำสอนก็หมายถึงว่าเกิดเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้นแหละ เกิดร้อยตายเกิดถ้าเกิดร้อยตายร้อยเกิดแสนตายแสน มีไม่กี่กี่ล้านคนในในประเทศอันนี้ มีกี่หมื่นกี่แสนล้านชีวิตไปทั้งนั้นแหละ บางคนเมื่อก่อนเราพูดที่เล่นที่จริง โอ้อยากเราคาบเครื่องงูได้พันว่า อยากเราคาบเครื่องงูท่านว่าแล้วงูมันตายไหมนะ งูมันตายไหมงูก็ตายเราคาบก็ตายทีละ คำว่าตายย้อนขอนย้อนใหม่ก็มันตายมันก็ตายธรรมชาติมันก็ตายอยู่แล้ว มันก็ตายอยู่แล้วนะ แล้วทีนี้เราเราเรามานึกถึงความตาย เรานึกถึงความตายก็จะไม่ได้ประมาทนะเห็นชีวิตเขา เห็นหัวอกเขาเห็นหัวอกเรา เห็นเขาเราก็เห็นเราเห็นเราเขา เกิดขึ้นมาเนี่ย ใครต้องการความทุกข์บ้าง ใครอยากได้ความจนบ้าง อยากจะได้ไม่อยากจะได้ ทำไมมันผลปรากฏมันอยู่ลักษณะอย่างนี้ ก็พูดตั้งแต่คำแรกประโยคว่า เกิดเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้นแค่นี้ก็จบใช่ไหมถ้าพูดถึงตามหลัก ตายเท่านั้นจะช้าหรือเร็วไหนเห็นไหม ตอนนี้กำลังตายก็มี กำลังตายก็มีไม่รู้ไม่ไม่รู้กี่ชีวิตอ่ะ แล้วมีใครไปโบกมือท่องคาถาไว้ได้ไหมล่ะ นาทีนี้ไม่ต้องมีสัตว์ตายเลยสักตัว ไม่ต้องมีคนตายเลยนาทีนี้ไม่ต้องมีคนทั้งโลกทั้งโลกเลยไม่ต้องตายมีใครไปโบกมือไว้ได้ไม่มี บางคนก็อยู่ในเหตุการณ์จริง อ่าอย่างหลวงพ่อมองอยู่เนี่ยมองอยู่ตรงนี้ ด้วยสายตาก็ดีด้วยสติด้วยปัญญาก็ดีไม่มีอ่ะ จะไปบอกตะวัน ก่อนชี้ให้อยู่ตรงนี้ก่อนได้ไหมล่ะ เราก็บริหารการกระทำของเรา เราบริหาร ไม่ เวลานะที่แท้จริง วันเวลามันไม่ได้ให้ทุกข์ให้โทษแก่เราเนี่ยหรอก มันไม่มันมันโทษกับเรา ที่เรามาทุกข์ มันรู้สึกว่าทุกข์รู้รู้สึกว่าจนรู้สึกว่า มันมีความโลภความโกรธความหลงเพราะเราเกิดขึ้นมา โลกด้วยแผ่นดินทิศตะวันกลางวันกลางคืนวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ไม่ได้ยัดเยียดความชั่วให้เราได้ไม่ได้ ไม่ใช่เลย เลิกดีอยู่เลิกดีก็พร้อมพร้อมเลย เขาก็ไม่มี อันนั้นจะไปเลิกดีได้ไงให้บอกเลิกเลิก พูดเลิก เลิกดีตรงไหนเลิกดีก็หมายถึงความพร้อมนั่นเอง อืม ความพร้อม มันไม่ได้ดั่งใจดั่งกิเลสเราหรอกถ้าได้ดั่งใจก็ยังไม่ถูกก็ยังไม่ถูกอีกมันไม่ใช่ธรรมะไง มันไม่ใช่ธรรมะ <coughs> ฟังดีๆนะถ้าเราได้ถูกใจ ถ้าหลวงพ่ออยู่นั่งอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆน้ำ ปลาตัวใหญ่กระโดดขึ้นมาเลยโอ้โหโดดขึ้นมาเลย ถ้าพูดถึงตามหลักความรู้สึกใช่ไหมล่ะโอ้โหไปต้มท่าหน่อยก็จะดีเนี่ยเห็นไหมล่ะ ไปต้ม ไปทอดท่าหน่อยก็จะดีเนี่ยเห็นไหมล่ะ มันก็ไปโน่นใช่ไหมจิตมันไปโน่น แต่จิตอีกคนหนึ่งทีนี้มันมันมันไม่เหมือน ก็คงเอาไปปล่อยใช่ไหม ปล่อยลงที่เดิม ก็แผ่เมตตาส่งโอ้ขอให้ไป อยู่ดีถึงสุขนะอะไรลักษณะเหมือนกับเราปรารถนาให้พ่อให้แม่เราที่พ่อแม่เราล่วงไปหรือคนที่เรารักเราชอบอย่างเงี้ยไปเราปรารถนาไปโน่น อย่าเป็นห่วงอะไรเลยนะ ไปเลยไปสู่สิ่งที่ดีๆกว่านี้ ถ้าเราจนก็อย่าไปปรารถนาให้เขากลับมาอยู่กับเรา ถ้ามีดีกว่านั้นก็ไม่ต้องกลับมา ถ้าเราตามไปก็จะได้ตามไปอาศัยบ้าง พยายามพูดที่เล่นที่จริงว่าโอ้โห ไปโน่นโอ้โห เยอะเลย คนบอก คนทางไปสวรรค์นะ ลกลุงลังไปหมด ทางไปนรกคนไปเยอะ โล่งเตียนเลยอย่างนี้เป็นต้น เขาก็เปรียบเทียบเปรียบเปย น้ำงิ้วก็ไม่มีแล้ว น้ำงิ้วก็ไม่มีแล้ว คนไปขึ้นเยอะคนไปปีนเยอะ แล้วโดยสภาพมันจะชัดนะถ้าพูดถึง ธรรมะ หรือคำสั่งสอนนะสวรรค์อยู่ในอกนรกในอยู่ในใจ ตอนนี้เลยยังไม่ตายคนตกนรก เป็นคนติดเตียงเนี่ย นรก สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจไง ตอนนี้ถ้าเราทุกข์ โอ้โห นรกเล่นงานเราแล้ว บางทีไปพูดขำๆโอ้ยนรกนรกเนี่ยหน้าพระท่านได้ทาง มันยังหกอยู่เนี่ยเห็นไหม ก็มาเล่นขำๆไปงั้นนะถ้าพูดถึงตามละเอาหลวงพ่อบอกว่าโบกมือไว้อยู่ไว้ไม่ได้นะ เรามีเงินก็ซื้อไม่ได้ ชีวิตของเรา เอาถ้าเรื่องใกล้ตัวแล้วหายใจเข้ามันไม่ออกมาเท่านั้นแหละ ถ้าสูดลมเข้าไปแล้วมันไม่ออกมาเสร็จ อ่า ถ้ามันออกมาแล้วไม่เข้าไปเนี่ยเสร็จเรียบร้อย อืม เขาภาษาไงก็ต้องจองใช่ไหมทุกวันนี้เอออย่างนี้เป็นต้น ก็เลย ไปบางทีก็เอาเคล็ดเนาะซื้อลง ใส่ตัวเอง นี่เขาถึงได้บอกว่า สิ่งที่ เราทำ คนทำไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ทำเขาถ่ายกันมันก็ใกล้ความจริงเหมือนกันนะ ก็เหมือนเหมือนอย่างนั้นนะคนทำไม่ได้ใช้คน ถ้าสมมติเราเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ถ้าเราสิ้นใจเมื่อไหร่เนี่ย วิญญาณออกจากร่างเมื่อไหร่ เราหอบตัวเอง เราหอบตัวเองไปได้ไหม เราไปเผาตัวเองได้ไหมทำลายซากตัวเองได้ไหมก็คนอยู่เท่านั้นแหละคนอยู่คนนั้นตายแล้ว คนนี้ตายแล้ว ชาวคุ้มคุ้มถนนตายแล้ว ก็ไปดูแลไปช่วยกัน ไม่ใช่คนตาย มาภาษาบ้านเฮาเรียกว่า ตายแล้วก็เอาเห็ดปลาแดกก็ได้ดอก ตายแล้วบ่เก็บบ่ฝังผู้ยั่งบ่ฝังก็ไม่ต้องมันก็เน่าอย่างนั้นก็โอ้ย น่าสะอิดสะเอียนเนี่ยเห็นไหมล่ะอย่างนี้เป็นต้น เรามาทำความเข้าใจแล้วทีนี้เราถ้าคิดอย่างนี้เราก็ธรรมะก็เกิดจากนี่แหละจากวิธีคิดของเราจากการกระทำของเรานี่แหละ ลองง่ายๆถ้ามีผมมีขนมีเล็บมีเนื้อมีหนังมีเอ็นกระดูกเนี่ย ถ้ามันร่วงไปใส่หม้อแกงลองดูทีของแปลกปลอมจะกินได้ไหมเนี่ย เผลอๆบางคนกินไม่ได้ ถ้ามีของแปลกปลอมเราก็ต้องทิ้งใช่ไหมต้องคัดทิ้ง เหมือนกับมันแปลกปลอมลงไปในกระเพาะของเราอย่างนี้เป็นต้น เมล็ดข้าว ที่เราแช่เราหุงเราต้มเราอะไรนะ ถ้ามีของแปลกแปลกปลอมเข้าไปเข้าเปลือกสักเม็ดหนึ่งลองดูดิ ได้มันก็คัดกรองอยู่ในตัวใช่ไหมล่ะ เราก็ทงคงทิ้งใช่ไหม กินอร่อยเลย จะเป็นเป็ดย่างไก่ย่างก็ดีอะไรก็ดีจะเป็นส้มตำก็ดีอะไรก็ดี กินเข้าไปกิน มันมีของแปลกแปลกปลอมคายออกมาแล้ว เขาคายออกมาแล้วกล้ากลืนเข้าไปอีกบ่ เหมือนกับเราเราเราทิ้งเสลดทิ้งน้ำมูกทิ้งขี้หูขี้ตาอย่างนี้เป็นต้น เรากล้ากลับเอาคืนมาไหม เอามายัดเข้าที่เดิม แต่ถ้าฟันปลอมไม่ใช่ที่ถ้าฟันนั่นใช่ มันร่วงไปก็ไปล้าง ล้างเสร็จก็มาเข้าที่เดิม แต่ถ้ามันพังแล้วก็หาใหม่ทำใหม่ลักษณะอย่างนี้ก็อยู่ลักษณะอย่างนี้ แต่บางเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่เนี่ยมันเรื่องขี้หูขี้ตา ขี้ปากขี้ฟัน ถ้าเราไปลงไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ควรคิดไป อ่านเป็นธรรมะเห็นไหมอย่างพื้นแผ่นดินอย่างนี้ เราถมน้ำลายไปคากน้ำลาย ขากน้ำหมากลงไปเสลดลงไปในแผ่นดินเขาบ่นไหมไม่บ่นสักแอะเลย ก็เขาไม่มีวิญญาณของลองไปถมใส่หน้าต่อคนอื่นยังไม่โดนเขาโดยซ้ำไปใช่ไหมเป็นเรื่องเลย ไปถุยน้ำลายไปแต่คากเสลดใส่ต่อหน้าเขาหรือแม้แต่อยู่คนละนั่นห่างกันสัก ร้อยเมตรก็ช่างเถอะ เขานั่งกินข้าวอยู่อ่า ก็สิ่งสกปรกสิ่งโสโครกมันจะอยู่กับเราเนี่ย ก็สิ่งเหล่านี้แหละมันจะผลักดันเราไป สมัยพุทธกาลเคยเห็นไหมอย่างยกตัวอย่าง พระวังคีสานะพระวังคีสานี่เก่งนะ ท่านมี ท่านมีบารมี เขากะโหลกผีทั่วๆไปคนนั้นคนนี้ไปเคาะ ไปเคาะกะโหลกเขารู้เลยนะ บางคีสารู้เลยบางบางคีสาพราหมณ์นี่รู้เลย ว่าไปเกิดที่ไหนที่ไหน ไปเจอพระพุทธเจ้า พระเจ้าเอากะโหลกของพระอรหันต์มามาเคาะปอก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  เคาะ บริกรรมยังไงก็ช่างไม่รู้เลยมันไปที่ไหนไม่รู้ที่ไปที่มาเลย อัศจรรย์ เกิดอัศจรรย์มา ก็อยากได้วิชาจากพระพุทธเจ้ามันมีความมันมันเป็นแล้ววิถีทางของเขาจะเป็นทางที่ดีใช่ไหมล่ะ ข้าพระพุทธเจ้าบอกว่าวังคีสะอยากได้วิชาจากเราไหมล่ะ อยากได้ อยากได้ก็เรียนกับเราดิก็บวชกับเราสิ ประธานเกสาโลมาการสามสิบสองให้ไปท่องเท่านั้นแหละ วิเศษกว่าใช่ไหมล่ะ ก็ไปท่องท่องไปท่อง มันไม่เป็นสาระมันไม่เป็นแก่นสารเนี่ยอยู่กับเราเนี่ยดูเราเนี่ยนั่งดูเรา ถ้าหนังไม่เรา ไปเราเดินไปเนี่ยไปแผล เลือดสาดเลือดกระจายมันเนี่ยมันมันจะน่าดูไหมเดือดร้อนเลยใช่ไหม ต้องไปหายาใส่แผลสด แต่ภาษาโบราณก็เดี๋ยวมันทางเมืองอุ่นเขาก็สิเอิ้นว่าเอาต้น นี่เพิ่นต้นไม้ห่างมาหย่ำใส่ก็ได้เลยอย่างสินะ เมื่อ แผลเบือบะขึ้นมาไปโดนนั่นโดนนี่บางทีก็เอาทรายเนี่ยโรย เอาทรายทั่วๆไปทุกวันนี้โรยแล้วมันจะหนักไปกว่าเดิมไหมล่ะ ก็เชื้อมันเยอะไงอย่างสารเคมีเป็นต้น จากน้ำมือใครสารเคมี จากตามตามท้องไร่ท้องนาเมื่อก่อนเราก็กินได้ทานได้ น้ำใสๆข้างแก่ข้างหน้ากินได้แต่ก่อนก็ตักมากินนะกิน ทุกวันได้ไหมน้ำฝนยังแทบจะไม่ได้เลยเห็นไหมล่ะ ก็สารเคมีเพราะน้ำมือของมนุษย์ ป่ามันเหลือน้อยก็เพราะน้ำมือของมนุษย์ที่ยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมืองก็น้ำมือของมนุษย์ไม่ใช่น้ำมือของเด็กด้วยนะไม่ใช่ อืมไม่ใช่ มันมันคงไม่ใช่เด็กเมื่อวานเนี่ยเป็นเบบี้อยู่เป็นเป็นเบบี้อยู่ไปตั้งโรงงาน ยาบ้าคงไม่ใช่หรอก เห็นไหมมันเป็นอย่างนี้แล้วทีนี้ทำไมมันไม่หมด โอ้มันมันคงหมดยาก ตราบใดยังมี มนุษย์อยู่ตราบใดยังมีคนอยู่ ยกเว้น จะเป็นพระอริยเจ้าทั้งหมดยกเว้นคนที่มีศีลมีธรรมทั้งหมด อันนั้นถึงจะหมดไป ถ้าตราบใดยังขาดศีลธรรมยังห่างห่างไกลจากศีลจากธรรมอยู่ รับรอง เผลอๆหนักกว่าเดิม โจรผู้ร้ายมากกว่านักบัณฑิตนักปราชญ์อย่างนี้เป็นต้น นักปราชญ์มีน้อย ครูอาจารย์มีน้อย เจ้าหน้าที่มีน้อย มันเป็นผลกระทบไหมล่ะเวลาป่วยมากๆอย่างโควิดป่วยมากๆติดเชื้อมามากๆเสร็จแล้วทีนี้ อ่า เสร็จแล้วทีนี้บุคลากรเหลือน้อย บุคลากรมีน้อยเห็นไหมไม่พอใช้ เหมือนกับที่หลวงพ่อบอกจะกินข้าวกินข้าวเม็ดเดียวอิ่มไหมกินคำเดียวอิ่มไหมไม่ แต่จริงๆมันก็อิ่มมาตั้งเม็ดแรกคำแรกนั่นอิ่มไปอิ่มไปใช่ไหมล่ะพูดถึงตามหลัก เราไม่ได้อิ่มคำสุดท้ายนะต้องเข้าใจนะฟังธรรมะก็เช่นกันบางคนมีปัญญาก็ฟังแล้วโอ้ยเข้าใจ นำไปคิด แล้วลงไม้ลงมือ มาทำความเข้าใจอย่างนี้ ถ้าจิตที่มันเกิดขึ้นมา เราอยากมาเกิดไหมจริงๆแล้ว หลายคนอยากมาเกิดแล้วก็มีความสุข เวลาพระท่านบอกโอ้ย การปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นนิพพานนะว่าได้เกิดเลยโอ้ยผู้ขาว่าเอาดอกคนมา ผู้ขาว่าเอาเรือว่าได้เกิดมันบ่ได้มวนมาอ้าวเนี่ยเห็นไหมล่ะมันก็ยังหลงอยู่นะนิพพานไปไม่ได้เกิด ไม่ได้มาใช้ผุดไม่ได้ผุดได้เกิดไม่ได้มีภพมีชาติ ดับไปทั้งจิตทั้งวิญญาณ แต่พระ พระอริยเจ้าเนี่ย ท่านดับ มันยังอยู่อย่างนี้เป็นต้น แต่บางคน วิญญาณก็ดับไปด้วย ยังไปสอนว่าโอ้ย นิพพานมีตัวมีตนอันนั้นนิพพานบางทีซื้อตั๋วห้าพันไปนิพพาน ลงเรือไปนิพพานได้หลอกก็เปล่า นิทานหลอกเด็กไหม คือเราเราปฏิบัติธรรมมันสิ้นภพสิ้นชาติไง จิตก็ไม่ไปก่ออะไรอีกแล้วอะไรลักษณะ อืม อืมมันไปก่อ มันไม่ไปก่อบาป มันไม่ ไปก่ออกุศล มันไม่ไปก่อ ไม่สร้างความชั่วมันไม่ไปหนุนนำทำความชั่ว อ่ามีแต่คิดเรื่องดีๆทั้งนั้นไหนมีจิตเมตตาเป็นต้น อย่างหลวงพ่อมาบางคนก็ถามว่าหลวงพ่อ มาวัดป่าบึงวังยาวเนี่ยวัดป่าบึงวังยาวเนี่ย หลวงพ่อ มาอยู่นานหรือยังหลวงพ่อดูต้นไม้ปลูกมา แต่ก่อนก็ทุ่งนานี่แหละก็ทุ่งนาก็ถมที่ไง ถมที่ก็ปลูกต้นไม้ก็เป็นป่า ถ้าปกติธรรมชาติจะมีมากขนาดนี้ไหมอย่างนี้ก็ไม่มี ตามทางเข้าก็ดีเลยก็ดีเนาะหลวงพ่อบอกฝากว่านี่ ยังรักยังรักลูกเขาเลย แล้วเรามีลูกอะทำไง แต่ถ้าลูกเราไม่ดีเองอะเราสอนให้มันดีแต่มันไม่ดีก็แสดงว่านั่นคือกรรมคือกรรมของเรา อีกอย่างมันทุกวัน ต่างคนต่างต่างทำลายกัน ก็มันมียาบ้าไง คบกับเพื่อนไม่เสพยาบ้า แล้วคุณงามความดีมันอยู่ตรงไหน พี่หาไม่เจอ ไม่เจอ มันควบคุมตัวเองไม่ได้ ถ้าคนที่ทำสมาธิทีนี้มันจะควบคุมตัวเองได้มีสมาธิ สมาสมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่นมีความมั่นคง มั่นคงอยู่คุณความดีเนาะอ๋ออย่างเงี้ย อ่ะวันนี้ก็พอสมควรนะนะได้เวลาพอสมควร ก็ให้มีความสุขกันทุกๆคนนะให้มีธรรมะในจิตใจของเรานะ ธรรมะจะคุ้มครองเราผู้ประพฤติธรรม อยู่เป็นสุข ผู้ฆ่าความโกรธได้อยู่เป็นสุข ผู้กำจัดความตระหนี่ถี่เหนียวกำจัดความโลภได้ก็อยู่เป็นสุขเหมือนกัน เราเอื้อต่อเขาเขาเอื้อต่อเราเราถามเราเราเรียกเขาเขาขานตอบถ้าเราเรียกเขาก็ไม่ขานตอบเพราะเหตุอันใด อย่างนี้เป็นต้นเราต้องหาสาเหตุให้เจอนะท้ายที่สุด วันนี้ วันแรมสิบค่ำเดือนเก้านะหลวงพ่อก็พบปะมาพอสมควร คราวหน้าพบกันใหม่เนาะสาธุสาธุสาธุ